มานั่งรอแม่ทุกวันเลยมารอแม่หรือรอหนมหะรอแม่หรือรอหนมหนอ้รอหนมเหรอฮะรอหนมใช่ไหมยังสิยังสินั่งลงก่อนเดี๋ยวแม่ให้นั่งลงอ่ะนั่งลงอูหเดี๋ยวนี้ไม่ต้องบอกให้นอนเลยใช่ไหมใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องบอกให้นอนเลยใช่ไหมคะรอแม่เหรอ รอหนุ่มแม่มากกว่าเนี่ยใช่ไหมรอหนุ่มแม่ใช่ไหมเอาป่ะกินไหมกินป่ะกินหนมไหมปากกันดิกินหนมป่ะกินหนมไหมคะกินหน,น,หนมไหมคะ,นนมคะ,ะรู้ด้วยว่บอลก,กินยังกินยังโอ้อ Ba binh nè bác ninh nè kha Khánh nùng khae nón nữa nè nè để mẹ hay Tháo nón nè kim lò nè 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 đi đi nè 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 tông nè ui, nè nè นี่มันนั่งรอนี่มันนั่งรอขนมเขาใช่ไหมใช่ปะใช่ไหมมันนั่งรอหนุมแม่ใช่ไหมล่ะอ่ะชิ้นสุดท้ายแล้วนะ หมดแล้วหมดแล้วทำไงหมดแล้วทำไง,ำไ,งไฟหน่อยดิขอมือหน่อยสิขอมือหน่อยได้ไหมคะหมดแล้วไม่สนใจเลยนะโหไม่มีขนมนี่ไม่มองหน้าแม่เลยใช่ไหมรักกันตอนมีขนมแม่จะขึ้นบ้านแล้วนะเดี๋ยว อ้อนก่อนอ้อนหน่อยอ้อนหน่อยแล้วอ้อนไงอ้อนไม่กล้าหนอแล้วอ้น่อ้อนหน่อยแล้วอ้อนหน่อยแล้วอ้นก่อนโอยเหมนมือนมนไม่มีขนมเมืนอ้อนน่อยอ้อนหงอนเก่งก็มันหมดแล้วอ้อนหน่อยอ้อนหน่อยแล้วอ้อนออน้อนนิดนึงอ้อนนิดนึงอ้อนนิดนึงนะ nè, ah, yêu anh ơi, hủy